และขอเสียงปรบมือให้กับโชว์พิเศษจาก Luminox Mil-Spec ครับ ขอต้อนรับคุณต่อธนภพด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ทุกท่านนะเท่มากๆเลยโชว์วันนี้ครับ หาดูยากนะฮะ ใส่ชุดเต็มและเต้นได้ลีลาขนาดนี้ครับ คุณต่อก็น่ารักเหมือนเดิมครับ ในช่วงต่อไปครับ ขอทายกับทุกท่านและก็แฟนๆได้เลยฮะ
ครับ ครับผม ครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะคะ Hi everyone. Hi everyone. 大家好，大家好。
นี่แน่นอนครับ คุณต่อเป็นคนชอบใส่นาฬิกาไหมครับ
โอ้ยหลังๆนี่บอกเลยว่าอินอินนาฬิกาครับ
อินมากนะครับผมเลือกใส่นาฬิกาจากอะไรบ้างครับ
ความจริงต้องบอกก่อนว่าคนที่อินนาฬิกาครับ ส่วนใหญ่สุดท้ายมันจะเริ่มจากแนวในแนวหนึ่งแล้วมันก็จะค่อยๆขยายไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะในแต่ละโมเดลอ่ะเราจะมีแนวที่เราชอบตลอดเวลา ซึ่ง
ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์เราอะนะ
ใช่แล้วบวกกับในหนึ่งคนของมนุษย์ยุคนี้ครับผมเชื่อว่าคนเรามีไลฟ์สไตล์ได้มากกว่าหนึ่งแบบ เช่นมันจะมีวันที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยคงเป็นวันที่ผมต้องแบบระแวดระวัง แล้วก็คงไม่อยากให้มือเราไปโดนอะไรเท่าไหร่
ครับผม
กับมันจะมีวันว่างๆของเราที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้มันเป็นวันที่เราอยากปล่อยตัวอยากออกไปเที่ยวอยากมี activity ที่แบบ adventure ขึ้นอยากจะแบบว่าเฮ้ยเผลอปิดประตูรถแล้วมือมันกระแทกปักแล้วเราไม่รู้สึกว่าเอ้ยมันจะมีความรู้สึกนี้ของผู้ชายเราจะเข้าใจกันดีฮะซึ่งผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมเห็น
ครับผม <laughs> อ่า
Luminox Mil-Spec อันเนี้ยมันค่อนข้างตอบโจทย์เพราะว่าส่วนใหญ่ผมอ่ะจะชอบถ้าวันแบบไม่เกี่ยวกับงานนะผมจะถ้าถ้าให้เลือกได้ผมจะชอบกิจกรรมที่มันแบบได้ไปทะเล
ครับผม
ซึ่ง
ชอบดำน้ำนะฮะ
ยังไม่ต้องถึงขั้นดำหรอกครับ เอาแค่แบบน้ำที่มันสาดเผลอจะโดนอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าในนาฬิกาของผมอ่ะ
อ่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมกล้าพูดว่ากันน้ำ
ครับผม
ที่ผมมีคือก็เอาง่ายๆว่าถ้าเราสามารถเลือกได้ผมก็เลือกนาฬิกากันน้ำมาก่อนนะครับ เพราะว่าสุดท้ายกันมันก็คงดีกว่าไม่กันอะไรแบบนั้น และยิ่งถ้ามันกันได้ดีมากๆ มันก็ยิ่งหายห่วงเลย
อ่ามั่นใจแล้วก็เที่ยวได้ตามสบายเต็มที่
ใช่ แถมแบบที่บอกว่าวัสดุทำจากไทเทเนียมอันเนี้ย
ครับผม
จากคนที่มีประสบการณ์การใช้เอ่อใส่นาฬิกาที่เป็นไทเทเนียมนะฮะก็คือจริงๆแล้วมันค่อนข้างอึดถึกทนสุดๆ
อืม
แล้วก็เบาด้วย
เอาด้วยแข็งแรงด้วยใช่
ใช่ครับ
ตอบโจทย์ตอบต่ออย่างแน่นอนครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ครับอย่างที่เราคุยมาหลายรอบแล้วว่าทุกท่านที่อยู่ที่นี่ครับโชคดีมากเราได้พบกับ Luminox Mil-Spec ตัวนี้ครับก่อนทุกท่านใน Southeast Asia เลยครับคุณคิดยังไงบ้างครับ
ก็เอาจริงขอบคุณก่อนนะครับ วันนี้ถือว่าแบบเป็นเกียรติมากคือ ผมรู้สึกว่า หลังๆเนี่ยบ้านเราน่าจะเป็นหนึ่งที่ใน Southeast อะไรบ่อยๆ
ได้
แล้วผมก็รู้สึกขอบคุณทาง Luminox ด้วยที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เป็นครั้งแรกใน Southeast ซึ่งก็อยากให้ฝากถึงทุกคนแล้วกันครับ แบบว่ารู้สึกว่าทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันแบบ เอ๊ะมันดูเข้าถึงยากหรือเปล่าแนวมันเฉพาะทางไหม จริงๆผมรู้สึกว่าวันนี้การที่ผมมาก็อาจจะเป็นการประชาสัมพันธ์นะฮะว่าจริงๆแล้วเฉพาะทางไหมใช่ แต่จริงๆแล้วผมว่ามันอยู่ที่คนใส่ครับ เพราะสุดท้ายณวันนี้แนวการแต่งตัวมันมันไปไกลมาก อย่างเช่นแนว military อย่างเงี้ยต่อให้มันเป็น mil spec ที่มันเป็น military spec มา
ใช่ใช่ครับ ครับ
ผมรู้สึกว่าทุกวันนี้แนวแต่งตัว military มันก็ถูก adapt เข้ากับทั้งผู้ชายและผู้หญิง
อืม
เท่มากครับที่ผม
อ่า
นั่งมองพี่แล้วยิ้มให้ตลอด
ชุดมาเต็มนะครับผมทั้งคู่เลย
แต่งตัวเท่มาก ใช่คือผมผมรู้สึกว่าทุกอย่างมัน adapt ไปได้หมดแล้วแบบการที่เราใส่ในการที่มันสปอร์ตมากๆ มันไม่ได้แปลว่าเฮ้ยเราต้อง activity รุนแรงตลอดเวลา
อ่ะมันเป็นแฟชั่นนะครับ
ใช่บางครั้งมันคือจะไม่ดีกว่าหรอ ถ้ามันทั้งดีแล้วมันก็สวยงามด้วย
นี่แน่นอนครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณต่อนะครับ สอบถามเพิ่มเติมด้วยนะฮะว่าในเมื่อคุณได้ลองสวมใส่เองแล้วนะครับลองใช้งานเรียบร้อยครับ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อันแรกเลยสัมผัสแรกก็คือเบาครับ เบาแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เบาแบบก๊องแก๊งอ่ะอ่ะถ้าพูดตรงๆเลยคือ มันเบาแบบที่เรารู้สึกได้อยู่ว่า
แน่นแน่น
ข้างในมันน่าจะแน่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับเอ่อผู้ชายเราอะฮะสีการแต่งตัวมันจะค่อนข้าง choice น้อยกว่าผู้หญิง ซึ่งผมรู้สึกว่าการที่มันมาเป็นแบบดำแล้วตัดด้วยขอบมีความเทาหรือ metallic อะไรบางอย่างอ่ะมันทำให้มันไม่ได้ทึมจนเกินไป
ครับ
คือเวลาเวลาเราแต่งตัวอย่างเงี้ยอยู่อยู่บนข้อมือมันจะมีสีเทาที่มันแบบไม่ได้ตะโกน แต่มันเห็นอยู่ว่าเอ้ยมันมีอะไรมากกว่านั้น แล้วก็มันจะมีเรื่อง detail ที่มีตัวเลขแล้วมันมีแถบที่เรียกว่า แอล แอล ที อะครับ คือผมรู้สึกว่าถ้าตัวเลขมันก็จะแค่ตัวเลขอะแต่การที่เราเห็นแถบที่มันเป็นแบบอ่ะถ้าคนไทยเราก็คงเรียกว่าพรายน้ำอะไรใด ๆ แต่แบบการที่มันแบบมี layer ซ้อนขึ้นมาสำหรับผู้ชายที่เราไม่ได้แต่งตัวฉูดฉาด แต่มันไม่ได้แปลว่าเราไม่มี detail อะเรามี detail อยู่
นี่ เราเน้น detail นะครับผม นี่แสดงว่าชอบจริง
แล้วก็มีคุณภาพด้วยค่ะ
คุณภาพ
เพราะว่ายาวนานยี่สิบห้า
สูงด้วย
ปี ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ สองตัวยาวนาน
อย่างนี้ คืออยู่ในเก๊ะถึง ยี่สิบห้า ปีออกมาก็ยังเรืองแสงเลย
ยังเรืองแสงอยู่เขา
โอ้โห
ก็คือถือว่าชีวิตนี้ซื้ออันนี้ไปรุ่งเรืองตลอด
เรืองด้วยตัวเอง
ยี่สิบห้า ปี
ก็รุ่นเดียวคุ้มเลยนะฮะ
สว่างสดใส
ใช้กันยาวๆนะครับผม สำหรับช่วงนี้ครับคุณต่อครับมีผลงานมีหนังละครอะไรบ้างครับ
ก็ช่วงนี้ถ้าเอาที่เราได้เห็นกันทุกอาทิตย์ ก็จะทุกคนจะได้เจอผมในฐานะตำแหน่งชื่อว่า Big Brother นะครับผมในรายการ Survival อันหนึ่งชื่อว่า เจ็ดแปดเก้า Survival ก็ฝากติดตาม Big Brother ตัวน้อยๆคนนี้ด้วย แล้วก็ปลายปีนี้อยากฝากติดตามกำลังจะเปิดกล้องละครใหม่ครับ ก็มาแล้วแน่ๆ แล้วก็เร็วๆนี้รู้สึกจะเป็นเดือนหน้าหลังวันแม่ครับ ก็เดี๋ยวจะมีไป fan meet ที่ฟิลิปปินส์เป็น first fan meet
อ่า ครั้งแรกที่นู่นเลย
ใช่เป็นเป็นครั้งแรกที่ได้ไปทำฟิลิปปินส์ครับ
ว้าว เจ๋งมากนะครับผม ขอเสียงปรบมือให้ทั้ง สาม ท่านเลยนะครับ ก่อนไปครับ เชิญคุณรินอีกนิดนึงฮะ ฝากนาฬิกา Luminox Mil-Spec รุ่นว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ ใส่ได้หมดครับ มันเป็นเป็นแฟชั่นครับ เป็นแฟชั่นที่ใส่แล้วมั่นใจได้เลย ไม่พังง่ายๆอย่างแน่นอนครับ แกร่งที่สุดนะครับ รุ่น Luminox Mil-Spec สามสามห้าศูนย์ ครับ แบตเตอรี่ใช้ได้ยาวถึง เจ็ด ปีครับ เรืองแสงถึง ยี่สิบห้า ปี และในลำดับต่อไปครับ ขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทสีทองพาณิชย์จำกัดครับ คุณวิภาวันมหาดำรงกุลนะครับผมขึ้นถ่ายรูปบนเวทีครับ
เอารูปรวมมาไม่เอาพี่ต่ออันเนี้ยไว้เป็นเกิดหน้าคลิปได้ ได้แล้วมองกล้อง จะเอาแบบว่าหล่อๆหรือจะเอาหน้าทะลึ่งครับ
ครับ
ชื่อฉัตรค่ะ
อัดนะครับผม ขอบคุณมากเลย
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ตรงไหนครับกล้องตรงกลางนี่ฮะขอบคุณชัดครับผม เก่งมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ถือด้วยนะครับ
ขอบคุณครับเก่งมาก
ครับผมมาต่อไปครับคำถาม
สู้หน่อยดิสู้หน่อย
สู้หน่อยฝั่งนู้น มุดเข้ามา มาไว้ถ่ายรูปกับพี่ต่อ แบตเตอรี่ของนาฬิกา Luminox Mil-Spec อยู่ได้นาน
อุ้ย
กี่ปี
อ่ะ
ใครดีครับ อ่ะให้ทีมงานเลือกแล้วกัน
ฮะ
มองไม่ทันสองฝั่งฝั่งนู้นแล้วกันฝั่งนู้นแล้วกัน เสื้อขาวด้านหน้านี่ครับผมที่ห้อยกระเป๋าอยู่ครับผม กี่ปีครับ อะไรนะ
เธอ
แบตเตอรี่ครับผม แบตเตอรี่ครับ
นี่ อายนะ เดี๋ยวนี้ ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคเฉยๆครับ มันไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องจริงอะไรครับแฟนคลับผมน่ารักเสมอครับ อะไรนะ
กี่ปีครับก่อนกี่ปี
อุ้ยตอบว่าเจ็ดเหรอ
ถูกไหมครับ
ตั้งใจฟังดีมากค่ะ เก่งมาก
ว่าจะตอบได้ ได้ครับผมยินดีด้วย เชิญแฟนๆคุณน่ารักมากนะครับ ความจำไม่ค่อยดีนะ แต่ไม่เป็นไร
โอ้ย
น่ารักสุดๆครับ คำถามต่อไปเป็นคำถามสุดท้ายครับ
อันนี้ผมเล่นด้วยได้ไหมฮะพอดีผมตั้งใจฟังเหมือนกัน
ไม่ทันแล้วครับ
อ๋อโอเคครับ ครับผม
นาฬิกา Luminox Mil-Spec ครับ ผลิตที่ประเทศอะไรครับ ผลิตที่ประเทศอะไรครับ
ดูโลโก้ก็เห็นแล้ว
อืม
เนี่ยครับ
ประเทศที่
ไว้ครับพี่
ผลิตนาฬิกาที่ดีที่สุดครับ ประเทศเดียวนี้แหละ ที่ไหนครับ
สวิต
นะครับ
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์ถูกต้องครับยินดีด้วยครับ Swiss made นะครับ ว้าวครับ ขอบพระคุณมากครับ ออกแบบที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ตามสเปคของกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาครับ ผลิตที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ รับประกันคุณภาพโดย สอง ประเทศนี้แหละฮะ สุดยอดจริงๆครับ ดำน้ำได้ถึง สามร้อย เมตรนะครับ